ผมสนใจทำอาหารตั้งแต่เด็กๆเลย จบปวส แล้วก็ได้มีโอกาสผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ให้โอกาสผมได้ไปเรียนรู้ต่อกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นหลักสูตรระยะสั้น เป็นคอร์สอาหารไทยต้นตำรับอาหารไทยเลยฮะ อยากให้ได้ลองชิมอาหารต้นตำรับของไทยรสชาติของสามจังหวัดเป็นรสชาติดั้งเดิม เช่นโรตีแกงอะไรพวกนี้แกงผมผมคัดสรรมันอย่างดี เครื่องเทศผมคัดเลือกของดีที่สุดมาทำประกอบอาหารเพื่อให้เพื่อให้ลูกค้าได้ทานฮะ ผมเอาไก่กอและชิ้นที่เสียบไม้เลยนะฮะมาทำเป็นในรูปแบบกินกับขนมปังเช่นเบอร์เกอร์อยากให้ทุกคนได้ลองทานอยากให้คนต่างชาติอยากให้คนทั่วประเทศได้ลองกินเบอร์เกอร์ไก่กอและเพราะว่าหลายๆคนพวกแถวยุโรปแถวต่างประเทศเขาเขาไม่รู้จักอะไรคือไก่กอและเพราะถ้าท่านมาในรูปแบบเบอร์เกอร์อ้าวเข้าใจละเป็นเบอร์เกอร์ซอสกอและกอและรสชาติอย่างนี้นี่เองสเต็กเนื้อผมเอาเนื้อไทยวากิวสเต็กเนื้อจุดเด่นก็คือเนื้อแล้วก็ซอสของเราที่เรามาปรุงและก็ดัดแปลงให้เข้ากับเนื้อของตัวนี้มากที่สุดกินแล้วนุ่มกินแล้วหมดชิ้นแล้วก็สามารถทานชิ้นต่อได้เลยหม่าล่าผมใส่ในพริกหม่าล่าประมาณยี่สิบกว่าชนิดยี่สิบกว่าชนิดมีทั้งจีนแล้วก็ไทยเป็นสูตรเฉพาะของเรานี่เองมาเจอเบอร์เกอร์มันมันจะตัดความเผ็ดฮะขนมปัง homemade ฮะที่เราทำเองซุปเห็ดผมดัดแปลงมาแล้วฮะดัดแปลงซุปทั่วไปที่ที่ผมได้ลองทานคนสมัยนี้ฮะเขาอยาก healthy มากขึ้นเขาไม่อยากกินเนื้อไม่อยากกินไก่เขาอยากกินแค่เห็ดใช้เห็ดออรินจิเพราะว่า texture มันมันคล้ายกับเนื้อมันคล้ายกับไก่แกงส้มปลากระพงปลากระพงผมเอาจากสายบุรีปลากระพงสายบุรีที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในสามจังหวัดของเราถ้าได้กินปลาของสายบุรีมันจะรสชาติหวานไปในตัวเนื้อจะแน่นมันไม่เละเหมือนกับปลากระพงทั่วไปโรตีสลัดก็เป็นโรตีของคนปัจจุบันเหมือนกันปัจจุบันเขาอยากกินผักแป้งน้อยเน้นผักน้ำสลัดครีมซอสน้ำสลัดผมทำเองโรตีแกงถ้ามา Black Night ผมอยากลองให้ชิมฮะโรตีแกงเป็น signature ของโรตีเลยฮะแป้งโรตีที่นี่มันจะกินแล้วละลายในปากมันไม่แข็งกระด้างมันกินแล้วนุ่มทำมาต่อวันฮะเพราะว่าอยากอยากให้ลูกค้าได้ทานของที่มีคุณภาพของสดของใหม่จิ้มกับแกงของเรามันจะมันกัดจากกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากข้นด้วยกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเราเคี่ยวมานานจนแตกมันของกะทิเราไม่ใช้มันจากน้ำมันปาล์มเลยฮะเราใช้น้ำมันจากกะทินี่แหละฮะเราเคี่ยวจนได้ที่เครื่องแกงผมคัดเลือกมาพิเศษมากผมคัดเลือกของที่ดีที่สุดเพื่อให้ลูกค้าปลาแซลมอนผม smoke ในควันของกะลามะพร้าวผมทำเองซื้อปลาแซลมอนมาแล้วก็แล่แล่แล่ตั้งไว้ในถาดแล้วก็เอาควันของของกะลามะพร้าวมาใส่เพราะว่าอยากอยากมีกลิ่นของควันกะลามะพร้าวเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันฮะเป็นไก่เนื้อแล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นทั่วไปฮะน้ำซอสเป็นเอกลักษณ์ของร้านทุกอย่างรสชาติของร้านนี้ไม่เหมือนร้านทั่วไปว่าเราอยากเสิร์ฟของที่เราชอบกินให้กับลูกค้าที่อยากกินร้านนี้มีทั้งอาหารท้องถิ่นและก็สากลอยากให้มาแวะร้าน Black Night กับบรรยากาศ outdoor แล้วก็รสชาติที่รสชาติของสามจังหวัด